หล่อแล้วไปเลยดันเลย เออ
<laughs> อุ้ยอุ้ยเฮีย อย่าอย่าเดี๋ยวโดนน้องอย่าเดี๋ยวโดนน้องโอสไล
เออ เออ เออเห็นไหม
พกอะไรอ่ะ
เจเจเอาหัวโขกดูดิน้องไม่ร้องสักคำเลยเห็นไหม เออรถถังไม่ร้องสักคำเลย
อย่าอย่าแกล้งน้องสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องสวนแล้ว เออเออเอาดิเอาดิ
เฮีย
มานี่เจเจมา อืม
ซีเจ ซีเจครับ
แล้วไหนแล้วลองดูน้องดิว่าน้องขึ้นอย่างนี้ได้ไหมน้องขึ้นอย่างนี้ได้ไหมเจดูดิ
อย่าอย่าอย่า
เดี๋ยว
ดูซิเอ็มเจขึ้นตามน้องสิ
มาเจขึ้นมา
ขึ้นไหวไหมเนี่ยขึ้นตามน้องสิไหวหรือเปล่า โอ้ย อ่ะมามาเลยลูกไหลมา